สวัสดีครับ
เหยียบตัวได้หนึ่งสอง
คลิปนี้ พามาบุญบ้านครับ อุปกรณ์
ครับรีบๆครับ อันทางนี้มันมันไม่ได้ร้อยด้วยกีบกุหลาบหรอกครับมีแต่สวนกับพ่อหรอกครับที่นี่
ทีมออดิโอครับตัวเป็นๆครับครับ
จะเศร้าไปทำไมให้คนมันเบิดใจ ถ้ามันมีคนใหม่เขาก็มีได้คือกันคิดหลายแล้วฉันเองก็ออกมาเต้นให้ลืมมาวันนี้เรามาพบกัน เด็กคนโสด จัดผลงานเพลงนี้แทนกันแล้วกันนะน้องชายนะ
ไปต่อครับโตเป็นๆเพื่อนนี่
โอเคครับผม
โอ้คนหลายครับ โอ้ดังขนาดพี่น้อง ใหญ่บ้ายเบิ่งมุมสูงครับ โซเลกันเยอะทางนี่ โอ้ เต่าไส้ได้เน่าเรียนแล้วครับ อ่ะลองลองลอง
เอาละเอาละมันสูงครับอันนี้มัน ติดการจราจรหรอก
เออเคยโยเคยโย
จะเศร้าไปทำไมที่คนมันเบิดใจ ถ้ามันมีคนใหม่เขาก็มีได้คือกันคิดหลายแล้วเลยก็ออกมาเต้นให้ลืมมาวันนี้เรามาซิกัน
<laughs> คนหลายไปไหนเว้ย
เพราะอยู่กลางจราจรดอก
แม่ไปใส่ลูกก็ว่านะ
คือหอดบักอยู่เฮียนแน่นอนเนาะ มันมาใส่เบียร์เนี่ยมันเก็บของนี่หรอกเนี่ยมันใส่เบียร์เหรอคือ
เราเบิดหรอปะ
ฮะ
เราเบิดหรอปะ
ว่าอันว่าจะไปซื้อแต่ว่าสิเอาให้เขาเจ้าก็จังสิไปซื้อเห็นไหม
โอ้
อันเราเนี่ยบักเก้าซื้อให้ผู้สาวกินเนี่ย
โอ้
แปดปีกันเราเขายังไม่ซื้อกิน
อะไรเห็นรถอยู่ครับ ได้ยินแต่เสียง แมว
ประสบการณ์ของความพอแต่เป็นน้องผู้ให้มีบุญนิยมนิยมให้นิสานนิยมอยากโตแล้วอยากลองอยากโตแล้วก็จะสร้างสมแม่ห้างผู้ฟังอาคมเป็นแม่นางท่านจะตาถึงไปลากันมาหาบ่ปัญหาไม่มีปัญหาบ่มีบ่มีปัญหา เลยครับเอ้ยโอ้ยวันตาแม่ห้างนางนี่นางดีเด้อเด้อส่วนวันการได้ดีที่สุดอยู่นี้นะครับพ่อ เอ้ยตาตาตาเฮ้ย ตา ตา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 
โหดครับ อยากกลับมาเป็นบ่าวใหม่มั้งเนี่ย
ตักหมูกันตักหมูกัน เออ เคยจะจอโอ้ยแต่ว่าหลายคนก็ตามสามมันก็ทำอะไรจังสามมันก็ห่างจังกันพอได้ลองเรียบชีวิตกับเมียห้างสั่นแล้ว ไม่มีงานเลี้ยงไหนไม่มีวันเลิกลานะครับพี่น้องบออยากไกลจากหนาเวลาผัดบ้านไรบออยากไกลจากพี่น้องบออยากไกลจากลูกป่าเวลานั้นผัดเต่ามานะครับรถแห่ทีมเบอร์โดที่สามขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะครับวันนี้ขอบคุณที่งานเจ้าภาพเจ้าศรัทธาเบอร์สบู่ทุกคนขอบคุณแรงเชียร์แรงใจพี่น้องเฮานะครับเจ้าหนองสิงห์พี่น้องเฮาเจ้าอำเภอสามหมอนะครับพี่น้องเฮาชาวจังหวัดกาฬสินธุ์เบอร์สบู่ทุกคนนะครับมาให้กำลังแรงใจอย่างอุ่นหนาฝาคั่งนะครับคืนนี้พบกับคอนเสิร์ตสำนักงานใหญ่ประกาศชัยธุรกิจบันเทิงนะครับศิลปินมากหน้าหลายตานะครับพี่น้อง โอ้ยกระว่าดอนางกระแสดงจบปวงสมพรคนอาลาแล้วเด้อทานสมพรคนอาลาแล้วเด้อทานเฮาที่งานสิขอลาทุกทานทุกทานให้ทุกทานทุกทานลำเตือนโอ้ยสู่ฟังฝากฟังละของอีสานฝากฟังละของอีสานคนฟังโบราณโนเรือสวัยอยากเรียนอยู่ทั่วไทยอยากเรียนอยู่ทั่วไทยสนใจละให้ไป เอาเพื่อเสียง ลำปีดูดินอีสานลำปีดูดินอีสานก็ร้อยลงมาแผ่นแผ่นกระแสกันดานอยู่ปานไปเกิดยกว่าที่ดีวิธีชีวิตสบายสบายผู้ใดไปเที่ยวไปกินของเที่ยวต้องทำลำเพิงไปกินของเที่ยวต้องทำลำเพิง บอกเกี่ยวอะไรก็มาจากคำเบาบอกเกี่ยวอะไรก็มาจากคำเบาอันนี้เราเขาจะมาเกี่ยวอีสานเกี่ยวลำมาลำเบิงดับเบิงลำลำเบิงเกี่ยวเกี่ยวมาสุดติดมาต้องไปเป็นอารมณ์อยู่ลงเบิงมาต้องไปหัวหน้าสาวสาวยุกินยังให้สบายแล้ว สบายแล้ว แรงเชียร์แรงใจจากพี่น้องนะครับถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดของทีมงานเราทีมออดิโอดอกที่สามจากจังหวัดมหาสารคาม โอกาสหน้าฟ้าค่อยพอกันเมื่อนี้ทีมงานเฮานะครับพอไม่ยังฝากยังตอนมือแรกพบพอกันอยู่ที่เวทีใหญ่นะครับสำนักงานประกาศชัยธุรกิจบันเทิงเริ่มที่ สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับพี่น้องบอลซื้อข้าวแซ่บน้ำกันครับ วันนี้ขอกล่าวเข้ามาขอบคุณทุกท่านและสวัสดีครับ
อ้าว โอ้ยบ่เห็นซ้ำ
ขอบคุณสามีภูไทยนะครับ ขอบคุณสามีภูไทยนะรัตนพรสุวรรณนะครับ
เวลาเบิดก่อนครับ เต้นข้างละห้าคน เออ บ่ได้เบิ่งซ้ายเต่าไส้ข้างฟ้าเลยครับ ไปยังไงเต่าไส้ข้างฟ้าครับ อ่าเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้บ่เห็นซ้ำ โตเป็นๆ ไอ้แม่เต้าไอ้แม่
เก้าบาทก็บ่ให้ คือไก่จัดไปมัน
ดอกเดียวว่าแล้ว
สู้ตายข่าวมาสั่น
<laughs> เออ เออ เออ
ป้าคือขาคือแน่แต่เต้า
เออ
เอาคือว่ารถเหรอ
กำลัง
กำลังออกอยู่
กันรถกันรถ
ผู้ใดล่ะเต้า เต้า เต้าผู้ใดล่ะเป็นใบปอได้แย่บ่ฮู้จัก โอ้ยขอสายไฟสายไฟ ไปเลย เรียบร้อยเลยสายโทรศัพท์ดอก
อันใหญ่อุบารถก็ได้
บ่เป็นตะตกลงมาสอดคนบ่ล่ะ โอ้ยสายนี้ เฮ้ยเยี่ยมบาดในผู้สาว